สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การงานการเงินความรักและสุขภาพของท่าน ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะ และที่สำคัญท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่ ชาวชาวกุมในช่วงระยะเวลานี้ในเรื่องของการงานนะคะ อันดับแรกก็อยากจะขอเตือนนิดนึงด้วยความที่ว่าช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะคือมีพลังในการทำงาน มีไฟว่างั้นเถอะ เป็นคนที่ต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ สายบุกสายบู๊สายลุยเลยละช่วงนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่กลัวกับปัญหา เป็นคนที่ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น อืม ใจใหญ่นะคะ กล้าได้กล้าเสีย กล้าลงมือทำ กล้าตัดสินใจ และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อน ทำอะไรก็มักจะนึกถึง อ่า คือท่านจะเอาความเห็นของตัวเองเป็นหลัก ถ้าท่านบอกว่าถูกต้องก็ต้องถูกต้อง ท่านจะทำก็คือท่านจะทำ ใครพูดอะไรท่านไม่ค่อยจะฟังนะคะ เป็นคนที่ดื้อ อ่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื้อ ฉะนั้นช่วงนี้นะคะ อย่าใจร้อนวู่วาม อย่าทำอะไรรวดเร็วมากนัก เพราะมันจะส่งผลเสียถึงการงาน ท่านมีดวงได้แก้ไขงานที่ท่านทำเสร็จไปแล้วนะคะ ท่านจะต้องทำงานด้วยความรอบคอบ ใจเย็นลงบ้าง เช็คให้ดีๆ แล้วค่อยส่งงาน และต่อมานะคะ งานของท่านจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควร งานจะมีปัญหา แต่ปัญหาท่านจะโชคดีตรงที่ว่าท่านจะเจอกับปัญหาจุกจิกเล็กน้อย จุกจิกกวนใจ บางปัญหาก็ไม่น่าจะเกิดก็เกิดเป็นปัญหาที่คือแก้ไขได้ง่าย อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่ท่านคุ้นชินก็ได้นะคะ และต่อมาช่วงนี้ท่านจะเจอกับคนที่อารมณ์แบบ คือมันเหมือนกับว่าหงุดหงิดมาจากที่อื่นนะคะ โมโหคนอื่นมาแล้วมาลงที่ท่าน หรืออาจจะเจอคนในรูปแบบที่ว่าท่านพูดอะไรก็คอยขัดคอ ขัดขวางนะคะ นำเสนออะไรไปก็มักจะขัดท่านอยู่เรื่อย ฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ท่านจะต้องระวังคนรอบข้าง อย่าใจร้อนวู่วามอย่าเดินตามเกมถ้าได้ยินคำพูดที่ไม่น่ารักก็ไม่ต้องไปใส่ใจฟังหูซ้ายทะลุหูขวาไปเลยไม่ต้องเก็บมาใส่ใจเพราะว่าท่านเป็นคนเก่งฝีมือการทำงานนี่ถ้าท่านนะคะทำงานด้วยคือทำไปเรื่อยๆและรอบคอบรัดกุมฝีมือท่านค่อนข้างที่จะเหนือกว่าคนอื่นเป็นคนที่ทำงานเก่ง นะคะมักจะโดนขัดแข้งขัดขา แนะนำนะคะช่วงนี้ถ้าท่านจะพูดคุยเรื่องสำคัญอยากจะของานขอโอกาสจากผู้ใหญ่ให้ท่านใช้วิธีเข้าหาผู้ใหญ่แบบตัวต่อตัวและอย่าเชื่อใจคนมากอย่าหลงคารมคนเจ้าเล่ห์ระวังคนปากอย่างใจอย่างระวังระวังคนไม่มีสัจจะวาจานะคะและต่อมาระวังการเซ็นหนังสือเอกสารสัญญาด้วยช่วงนี้ระวังเอกสารมีปัญหาท่านจะต้องรอบคอบและรัดกุมในสิ่งที่เตือนนะคะท่านเป็นคนที่ทำงานเก่งบางท่านอาจจะช่วงนี้ท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างเกี่ยวกับเนื้อหาการทำงานคือปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยช่วงนี้นะคะท่านจะมีการ คิดทบทวนถึงบางอย่างที่ผ่านมาอะไรที่ไม่ดีท่านพร้อมที่จะแก้ไขนะคะหรือบางท่านก็อะไรที่ดีอยู่แล้วท่านจะดีทำให้ดีมากขึ้นท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะคะฝีมือการทำงานไม่น่ากลัวแต่สิ่งที่น่ากลัวคือคนรอบข้างระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างเพราะความใจร้อน ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างเพราะเขายั่วยุอารมณ์ของท่านฉะนั้นช่วงนี้ระวังคนกลั่นแกล้งรังแก ใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อนก้มหน้าก้มตาทำงานในความรับผิดชอบให้ดีที่สุดท่านใดที่เป็นเซลล์ในหน้าต่างๆนะคะช่วงนี้ก็อย่าไว้ใจลูกค้ามากนะคะถ้ามีการเซ็นหนังสือเอกสารใดๆก็ตามชาวกุมภ์ท่านจะต้องดูให้ดีๆอ่านให้รอบคอบแล้วค่อยลงมือเซ็นทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะชาว ชาวลัคนาราศีกุมภ์การเงินของท่าน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้อยู่ในช่วงจังหวะที่การเงินยังคงโดดเด่น มีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน นะคะมีดวงได้เงินแบบลับๆมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงินเขาอาจจะเข้ามานำเสนอเงินให้กับท่านแต่จะมีข้อแลกเปลี่ยน เขาจะไม่ให้เงินท่านฟรีๆนะคะช่วงนี้ฉะนั้นนะคะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ขอเตือนนิดนึงนะด้วยความที่ว่าท่านเป็นคนที่ใจใหญ่ใจกล้า กล้าทำอะไรเสี่ยงๆด้วยอะไรที่เสี่ยงอย่าทำเด็ดขาดนะคะช่วงนี้เพราะว่าท่านจะได้รับโอกาสบางอย่างจากคนรอบข้างด้านการเงินอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลัง support ด้านการเงินก็ได้นะคะหรือบางท่านอาจจะมีการพูดคุยผลประโยชน์ด้านการเงินสำเร็จนะคะ ทีนี้ถ้าท่านมีการเซ็นหนังสือเอกสารเรื่องเงินเงินทองทองท่านจะต้องดูให้ดีๆระวังเอกสารไม่ไม่เป็นธรรม และถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขทำบัญชีท่านก็จะต้องดูให้ดีๆนะคะระวังจะเกิดความผิดพลาดเรื่องเอกสารเรื่องงานนะและมีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆการเงินถือว่ามีกินมีใช้แต่ช่วงนี้ท่านมักจะหมดเงินไปกับการใช้จ่ายตามกิเลสตัณหาของตัวเองหมดเงินไปกับการท่องเที่ยวนะคะซื้อนั่นซื้อนี่ท่านใดที่ชอบเสี่ยงท่านก็จะเสี่ยงมากขึ้นด้วยช่วงนี้ฉะนั้นอย่าทำอะไรตามใจตัวเองนะคะอย่าอย่าเสี่ยงมากอย่าทำตามอารมณ์ตัวเองมันจะทำให้ท่านเสียหายด้านการเงินนะคะและต่อมาช่วงนี้การเงินค่าใช้จ่ายของท่านค่อนข้างที่จะมีมาอย่างคือค่อนข้างที่จะเยอะการเงินได้มาจ่ายไปนะคะเมื่อได้เงินมาก็จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายออกไปฉะนั้นอย่าประมาทด้านการใช้จ่ายและจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านด้วยความที่ว่าท่านเป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้ จะมีคนเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินท่านจะต้องดูให้ดีๆนะคะ อย่าหลงคารมคนพูดเพราะปากหวานเขาจะนำความเดือดร้อนมาให้ยืมเงินแล้วไม่คืนนะคะหรือว่าคืนก็คืนไม่ตรงตามกำหนดเวลาคืนไม่ครบอีกต่างหากฉะนั้นท่านจะต้องระวังให้มากๆนะคะสรุปการเงินมีรายรับเข้ามามีดวงได้เงินพิเศษพิเศษซึ่งไม่ใช่รายรับประจำท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ออเดอร์เพิ่มแต่ระวังลูกค้าเทออเดอร์นะคะท่านจะต้องพูดคุยกับลูกค้าให้ชัดเจนพูดให้ชัดเจนนะคะไม่เช่นนั้นแล้วระวังจะมีปัญหากับคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองและจะได้ช่วยเหลือคนอื่นช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ท่านนั้นมีรายรับเข้ามาแต่ก็มักจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายฉะนั้นอย่าประมาทด้านการใช้จ่ายและการเสี่ยงงดได้งดนะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอรักครั้งใหม่ จะมีคนเข้ามาแต่ระวังคนเจ้าชู้ระวังคนที่มาพร้อมกับเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะระวังคนหลอกลวงอืม สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้ ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะคะคู่ครองคนรัก ไม่ค่อยสร้างความอึดอัดใจให้กับท่านแต่ว่าท่านจะได้ช่วยเหลือคู่ครองคนรักถ้าไม่ใช่เรื่องการเงินก็อาจจะได้ให้คำปรึกษากับเขาสำหรับในเรื่องสุขภาพร่างกายชาวลัคนาราศีกุมในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงจังหวะที่ท่านใช้ความคิดเยอะนะคะพักผ่อนน้อยทำงานหนักด้วยช่วงนี้นะคะงานก็ยากอืมคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ คิดเรื่องอนาคตด้วยฉะนั้นระมัดระวังนะคะอาการนอนไม่หลับอ่อนเพลียง่าย ปวดหัวบ่อยระวังโรคที่เกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์โรคที่มาพร้อมกับ ผู้หญิงผู้ชายอะนะคะ ท่านจะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆ ให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนนะคะ สรุปนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมช่วงนี้ ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน มีเหตุให้ท่านได้เงินพิเศษ ซึ่งซึ่งไม่ใช่เงินจากงานประจำ มันจะมีมันจะมีเงินจากบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะ ทีนี้ก็ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆก็พอนะคะ อย่าใจใหญ่อย่าโลภมาก อย่ากล้าได้กล้าเสีย การเงินของท่านถือว่าหมุนเงินได้ จะเกิดปาฏิหาริย์ด้านการเงินด้วยนะคะ ที่แต่ว่าท่านจะได้มาในรูปแบบได้มาฟรีๆ ได้มาแบบง่ายๆ หรือว่าต้องออกแรงก่อนเท่านั้นเองนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน โชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าประมาทนะคะ ชาวกุมในช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านจะต้องรอบคอบให้มากๆ ระวังคนหลอกลวงนะคะ ระวังถูกหลอกถูกโกง ระวังความใจร้อนของตัวเองจะทำให้ตัวเองเสียหาย พลาดพลั้งมีปัญหาเกิดจากความใจร้อน เกิดจากความไม่รอบคอบของตัวเองด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ